พันธวณิชเป็นผู้นำแพลตฟอร์ม e-procurement ในประเทศไทย และก็ระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก แพลตฟอร์มของเราออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ครอบคลุมตั้งแต่ขั้นตอนที่เราทำตัว Supplier Due Diligence หรือตรวจพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้ขาย รวมไปถึงการทำ e-tendering ทำ e-procurement การบริหารสัญญา จนกระทั่งการบริหารจัดการชำระเงิน พร้อมกันนี้เนี่ยตัวระบบเองเนี่ยเรายังมีระบบที่ตรวจจับพฤติกรรมการจัดซื้อที่มีความผิดปกตินะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างพร้อมกันนี้ระบบพันธมิตรเราสามารถทำการเชื่อมโยงกับระบบ ERP ชั้นนำเพื่อให้กระบวนการทำงานเป็นอัตโนมัติได้ตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะฉะนั้นเรายังมีทีมที่เป็นทีมหน่วยงานทางด้าน IT ที่พร้อมสนับสนุนการใช้งาน แล้วก็เพื่อทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยวิสัยทัศน์ของพันธวณิชในการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องทำให้ทางพันธมิตรเองได้รับรางวัลจากทั้งหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้เป็นเครื่องหมายยืนยันว่าพันธมิตรเองจะเป็นพันธมิตรทางด้าน e-procurement อันดับหนึ่งของประเทศไทยและของภูมิภาคครับ เราดำเนินธุรกิจมา 20 กว่าปี ที่ผ่านมาความท้าทายก็จะเกิดจากการที่ตัวระบบฮาร์ดแวร์เราอยู่บน on-premise ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการที่มีขีดจำกัดในการที่จะขยายศักยภาพ ต้องใช้เงินลงทุนสูงและใช้เวลานาน การเพิ่มต้นทุนในการดูแลระบบนะครับในส่วนของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ สถานที่ รวมทั้งบุคลากร ขาดความยืดหยุ่นในการที่จะดูแลระบบหรือความคล่องตัว เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องรอการเพิ่มเติมฮาร์ดแวร์เอง ซึ่งการเพิ่มฮาร์ดแวร์หรือการรอฮาร์ดแวร์เองเนี่ยต้องใช้เวลานาน และสุดท้ายเองก็คือความท้าทายทางด้านความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ ความท้าทายทั้งหมดนี้นะครับทางพันธมิตรเองก็เลยเลือกใช้งานตัว Amazon Web Services หรือ AWS เพื่อตอบโจทย์และก็ช่วยเหลือทางด้านความท้าทายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการที่จะปรับขยายได้ตามความต้องการ ได้ทันทีโดยไม่ต้องลงทุนล่วงหน้า ประหยัดต้นทุน โดยโมเดลที่เป็น Pay as you go คือเราจ่ายตามที่เราใช้งานจริง ช่วยทำให้เรามีความคล่องตัว ช่วยทำให้ทางพันธมิตรเองเนี่ยสามารถออกนวัตกรรมใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว และแน่นอนสิ่งสำคัญคือความปลอดภัยนะครับทางด้านไซเบอร์ที่แข็งแกร่งและได้มาตรฐานระดับโลก เสถียรภาพและความพร้อมใช้งานระดับสูง เพราะทาง AWS มีโครงข่ายที่กระจายไปทั่วโลก ในการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญนี้นะครับ TRUEIDC ได้เข้ามาเป็น partner ที่ได้รับความไว้วางใจนะครับ โดยการช่วยเหลือพันธมิตรในหลาย ๆ ด้าน เช่น การประเมินและการวางแผนร่วมกัน การวิเคราะห์โครงสร้างพื้นฐานเดิมนะครับ และกำหนดเป้าหมายชัดเจนในการย้ายระบบ รวมทั้งการปรับโครงสร้างพื้นฐานแอปพลิเคชันให้ทันสมัยมากขึ้น โดยการใช้เทคโนโลยี Containerization เพื่อช่วยในการบริหารจัดการ workload ใหม่ มีการย้ายระบบจาก On-premise นะครับสู่ Cloud โดยเป็นการย้ายทั้งฐานข้อมูลทั้งแอปพลิเคชัน และติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งหมด การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตัวระบบ e-procurement แบบครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการทางด้าน backup ข้อมูล ด้านความปลอดภัย ด้านการตรวจสอบข้อมูลว่ามีประสิทธิภาพ ระบบสามารถทำงานได้และเป็นอัตโนมัติ นอกจากนี้นะครับทางทีม TRUEIDC ยังมีการถ่ายทอดความรู้นะครับแล้วก็ทำงานร่วมมือกับทางทีมพันธวณิชอย่างใกล้ชิดทำให้ทางทีมพันธวณิชเองเนี่ยสามารถที่จะไปโฟกัสกับการทำงานในการพัฒนาระบบอื่นๆได้ครับ